สวัสดีครับโก้พงษ์พิพัฒน์นะครับผมวันนี้พี่น้องสิพาพี่น้องนะครับผม มาเบิ่งบรรยากาศการไกด์เสียงนะครับผมเพลง ภาพจำฮอยเจ็บนะครับโอ้แดดกระซองตาพี่น้องวันนี้เดินทางมากับผู้ประพันธ์เพลงนะครับผมสิเป็นผู้ใดไปไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์พลมนชัยนะครับผมผู้ประพันธ์เพลงดังเจ้าของผลงานเพลงผู้ประพันธ์เพลงป๋าเมียมาเลยของเพื่อนแคทอาริยานะครับผม
มื้อนี้พาลูกชายครับพระเอกโก้มาใส่ไก่ดนตรีฝากพี่น้องติดตามเด้อครับสิเป็นยังไงฝากติดตามรับรองว่าผลงานก่อนลำก่อนนี้พี่น้องได้ตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาฮอดแล้วนะครับผมสตูดิโอ เฮืองหุ่งสตูดิโอนะครับผมเป็นห้องอัดของใครครับอาจารย์
ฮุงเฮือง
หุ่งเฮือง
แม่น
หุ่งเฮืองสตูดิโอห้องอัดของอาจารย์
จักรีออกมา
จักรีนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะครับ
วาสนา
ครับ
มาหอดจอด
เมี่ยนห้องใหม่ครับพอดีขายตัวเก่าไปแล้วเฮ็ดตัวใหม่ไปที่นี่โต๊ะช่างเขาไว้ให้แล้วผมก็เลยจำเป็นต้อง เอาโต๊ะลูกมาเฮ็ดก่อน ก็เลยบ่ให้เรียบร้อยครับปกติมันสิเรียบร้อยกว่านี้หน่อยมัน
จานนั่น
ตอนนี้ก็รออาจารย์นะครับเซตเครื่องนะครับผม
เรียบร้อยครับ
โอ้อาจารย์เซตเครื่องถ่ายเรียบร้อยนะครับผมอันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมอาจารย์จักรีนะครับผมเป็นเจ้าของ
แล้วครับ ครับผม
หุ่งเฮืองสตูดิโอนะครับผมพี่น้อง
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
หุ่งเฮืองสตูดิโอนะครับ
ฝากติดตามนะครับฝากติดตามเพลงนะครับอาจารย์
อาจารย์ฝากนะครับฝากนะครับ
ครับผมอันยังไม่หูอยากซื้อเพลงอยู่ครับ
ภาพจำฮอยเจ็บ
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงนี้เลยครับ
ภาพจำฮอยเจ็บ
โอ้ภาพจำฮอยเจ็บ
ครับ
ครับ
นะครับภาพจำ
ผม
ศิลปินพระเอกโก้พงษ์พิพัฒน์ครับผม
ฮอยเจ็บ ไปโตพงพิพัฒน์นะครับอยู่ข้างในกว่าครับเนี่ยเพิ่งหูจักพี่เลยนะครับ
รัตนศิลป์อินทพยัคฆ์
โอ้ยอยู่ราช
รัตนศิลป์ครับผม
ศิลป์
ครับผม
โอเคครับ
พระเอกเบอร์ต้นๆครับ
ม
เฮ้ยั
นครับ
หางแถวนะพี่น้อง
ดังดังดัง
ฮะพระเอกเบอร์ต้นๆ
ตัวประกอบครับ ครับนี่แหละสิคือมาเป็นเบอร์ต้นๆเพลงนี้แหละครับพี่น้อง
โอ
เบอร์แรกเล้ย
ฝากติดตามด้วยนะครับ
สุดยอดสุดยอดครับดนตรีอะไรที่รังสรรค์ดนตรีครับ
พระเอกหมอลำ
เป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้เราก็ใกล้ให้อาจารย์ไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอ เข้าถ่ายดนตรีแบบสำเร็จรูปอีกรอบนึงก็สิเข้าห้องอัดแล้วก็ใกล้ไว้นะครับผม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ยิน
ได้ยินเพลงเจ้าของเธอแรกนะครับก็ดีถือว่าดี <laughs> ดีใจหลายเติบนะครับ แต่ว่าสิไปหอดฝันหรือบ่หอดฝันนั้น ฝากให้พี่น้องซอยดันซอยโยซอยเป็นกำลังใจให้น้ำแน่กันแล้วกันครับ บ่ได้อยากอยู่แบบนี้ ทั้งที่ผ่านมานานนานภาพเก่าที่เฮาหากัน มันบาดเป็นหอยใน ใจ และอ้ายยังลืมบ่ทันใด แม่นสินานปานใด ยังคิดพอแต่คำเก่า ภาพความจำย้ำความเหงา เป็นหอยเจ็บในใจอ้าย มันฝังอยู่บ่มีจาง จักสิพอมีทาง ลบเลือนหาย บ่นอ นี้ ครับพี่น้องกับเป็นการสิ้นสุดไกด์เสียงจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะได้กะ สอฝากให้พี่น้องนะครับผมติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมซอยสนับสนุนเด็กน้อยผู้หนึงนะครับผมเดินให้ฮอดฟังฝันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกๆช่องทางทุกๆการติดต่อนะครับโก้พงษ์พิพัฒน์เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามน้ำแน่กันแล้วกันครับ
ชื่อเพลง ชื่อเพลง
กับผลงานเพลงซิงเกิลแรกนะครับผมในชีวิตเลยภาพจำฮอยเจ็บนะครับผมฝากติดตามน้ำแน่กันแล้วกันครับ